บ้านสวนที่ท่าม่วงกาญจนบุรีหลังนี้บอกเลยว่าสวยอลังการมากครับคุณผู้ชม วิวสวยบ้านสวยแถมใกล้มอเตอร์เวย์บางใหญ่กาญที่สร้างใหม่อีกครับ หลังนี้เจ้าของขายเองครับ สามารถพูดคุยต่อรองหรือนัดชมที่กับเจ้าของได้โดยตรง ราคาขายแค่ทุนก่อสร้าง6ล้าน2ยกทั้งแปลงจบเลยครับผม ในแปลงที่ดินมีบ้านหลังใหญ่1หลังขนาด2ห้องนอน3ห้องน้ำ1ครัว1โถงใหญ่กว้างๆบ้านสร้างแบบเน้นความกว้างสบาย มีห้องน้ำทุกห้อง ห้องใหญ่ ห้องนอนก็ใหญ่ครับผม แอร์พร้อมเฟอร์นิเจอร์พร้อม บ้านหลังเล็กอีกหนึ่งหลัง แล้วก็ลานอเนกประสงค์สามารถทำเป็นลานจอดรถได้อีก2คันสบายๆ บ้านหลังนี้สร้างมาแค่2ปีเองครับ วัสดุทุกอย่างเน้นของดีมีคุณภาพทั้งหมดครับผม เจ้าของสร้างด้วยความรักความอยากได้บ้านสวนสวยๆจริงๆครับ แต่ต้องขายเพราะย้ายไปต่างประเทศครับผม ใครสนใจติดต่อนัดชมกับเจ้าของแปลงได้โดยตรงเลยครับโฉนดครุฑแดงพร้อม